สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ กับเหรียญพญาสุบรรณครับ มหาลาภมหาบารมี 84 ครับจัดสร้างเมื่อปี 2565 นะครับหลายๆท่านที่มาดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้พบเห็นเลยนะครับนี่ด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑนะครับ ด้านหลังก็จะข้างหน้าเขียนว่าพญาสุบรรณเนาะข้างหลังก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับสำหรับกล่องรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคเนี่ยจะเป็นกล่องสีออกเลือดหมูอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้จะสร้างน้อยไหมครับ ดูฟังให้ดีนะ59 ลังครับ รุ่นนี้จะสร้างแค่ 59 ลังนี่ทำอีกครั้งราคาจองอยู่ที่ 220 บาทนะตอนนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปแบบเหรียญผมก็มีแค่ 2 เหรียญเองนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับข้างหน้าเป็นพญาครุฑเนาะนะครับ รูปแบบเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ขอบ ป้องอ้อยนะครับ ด้านล่างเขียนว่าพระครูสุนทรโชติธรรมก็คือ นามของหลวงปู่บุญมานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นที่แจ้งไปนะครับ เป็นราหูเนาะเลขโค้ดตอกอยู่ด้านบนนะครับโอ้โหมีตอกโค้ดคุดด้วยนะครับนี่ ราหูค่อนข้างจะคมชัดนะครับนี่ปี 65 ข้างล่างเขียนว่ามหาลาภมหาบารมีอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นชุบเงินนะครับ ชุบเงินยาแดงนะครับ อีกองค์มีตัวอย่างนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับ มหาชนวนมวลสารยา นี่ลงยาม่วงนะครับ มหาชนวนมวลสารลงยาม่วงนะครับนี่ โอ้ค่อนข้างจะคมชัดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ข้างหลังชัดเลยนะ คุดต่อโค้ดคุดเดียวกันครับ เลขโค้ดข้างบน65นะครับ สร้างน้อยเลขน้อยแน่นอนนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันเดี๋ยวแนะนำวัตถุมงคลมากมายหลากหลายรุ่นเรามีแบ่งปันด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ